คือน้ำที่เกิดจากการต่อไดโว่โซลาร์เซลล์ขนาด 4 นิ้วนะครับ ได้น้ำอยู่ที่ 50,000 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงครับผม ราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทครับผม โอ้โห ดูมันใช้ได้ดีครับ อันนี้คือสายส่งอยู่ที่ขนาด 6 นิ้วครับผม น้ำจะไม่ได้ไหลเต็มนะ เพราะว่ามันเป็นขนาด 4 นิ้ว เราจะเพิ่มสายมาเป็น 6 นิ้ว สายส่งยาวครับ นี่น้ำแบบนี้เลยครับผม นี่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม น้ำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมต่อไกลอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรนะครับ 100 เมตรนะ เดี๋ยวพาไปชมครับผม ดูระยะทางนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับผม ส่วนฝั่งเนี้ยคือมันจะเต็มหมดเลยนะ สายจะตึงเลยครับ 6 เมตรครับผม 6 นิ้วครับ มาไปเรื่อยๆครับ อันนี้แผงนี้ไม่ได้ใช้นะครับผม เอาวางเฉยๆนะครับผม มาเจอแล้วครับ นี่ไดโว่อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ผูกเชือกสายไดโว่ครับ อันนี้ไดโว่ 4 นิ้วนะครับผม ผมก็จะลดสายมาแค่ 3 นิ้วนะครับ เนื่องจากเรามีสายแค่ 3 นิ้วเนาะ สาย 3 นิ้วแล้วก็ต่อเข้านี่ 6 นิ้วนะครับ สายส่ง 6 นิ้ว ไดโว่ก็เนี่ยลอยตุ๊บป่องอยู่ตรงนี้ครับผม ส่วนแผงเนี่ย แผงโน่นแผงที่อยู่ฝั่งนู้นครับผม นะแผงอยู่ประมาณ 80 เมตรครับ ที่เห็นนู่นนั่นครับแผง เห็นไหมครับแผงใช้ 340 วัตต์ สองแผงครับผม ต่อนะครับ แผงก็ไกลอยู่นะครับ แผงก็นู่น 80 เมตร ต่อมานี่ แล้วก็สายส่งไปนู่นครับผม สายส่งไป 100 เมตรนะครับ นี่ครับ เหมาะมากครับ ใครที่จะหลับดูดน้ำเข้าสวนไร่นาสวนผสมครับ ผมแนะนำเลยครับ ไดโว่ตัวนี้ครับ ตอบโจทย์เกษตรกรได้ดีจริงๆครับผม